ซึ่งการเขียนภาษา Python เนี่ยเราสามารถใช้ โปรแกรมอะไรก็ได้ใช้ในการเขียนนะครับ แต่วันนี้ ผมขอเสนอให้ใช้โปรแกรม Thonny ก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรม Thonny ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราสักครู่ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Thonny นะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้ว จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่เป็นโค้ดกับส่วนที่เป็น shell นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขยายหน่อย กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ scroll ที่เมาส์ได้เลยนะครับ คำสั่ง print ที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ วันนี้จะมีตัวอย่างให้ดู 3 แบบด้วยกัน แบบแรก print ไปก่อนเลยครับ ตามด้วย กรอบ คำสั่ง print นะครับ องค์ประกอบของคำสั่ง print จะประกอบด้วยคำว่า print และวงเล็บเปิดปิด ถ้าเราต้องการแสดงผล คำต่างๆออกมาโดยที่ไม่มีการประมวลผล ให้เราใส่เครื่องหมายอัญประกาศเปิดและปิดเข้าไปและพิมพ์ตัวอักษรด้านล่าง เช่น ARU ขีด IT สมมติผมเอาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เวลาที่เรารันโปรแกรมให้เรามาคลิกที่ ปุ่มรันตรงนี้นะครับ การรันครั้งแรกมันจะขึ้นถามเราว่า จะบันทึกไว้ที่ไหนนะครับ อันนี้ผมขอบันทึกไว้ใน ไดรฟ์ละกัน นะครับจะแสดงผลคำว่า ครูไอที ออกมาโดยไม่ประมวลผลนะครับ ทีนี้การใช้คำสั่ง print แบบที่2อันนี้เป็นการบวกเลขครับ สมมติผมพิมพ์เป็น2บวก2แล้วลองรันดูจะสังเกตเห็นว่ามันจะไม่ประมวลผลออกมาเป็น4นะครับจะแสดงผลคำว่า2ออกมา เพราะว่า มันอยู่ภายใต้เครื่องหมายอัญประกาศ อะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้เครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยมันจะไม่ประมวลผล นะครับ ลองใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะเอาเครื่องหมายอัญประกาศออก ทีนี้ผมพอจะเดาคำตอบได้นะครับ ว่ามันจะต้องออกมาเป็น4นี่ครับออกมาเป็น4นี่คือรูปแบบการใช้คำสั่งพิมพ์เบื้องต้น นะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องของคำสั่งรับข้อมูลในภาษา Python นะครับ ซึ่งคำสั่งรับข้อมูลเนี่ยจะมีหลักการ ง่ายๆครับ ก็คือ 1 เริ่มต้นด้วยชื่อตัวแปรที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ input แล้วมีวงเล็บเปิดปิดเพื่อใส่ข้อความนะครับ รูปแบบมีแค่นี้ เดี๋ยวเราลองเขียนโปรแกรมกันดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเริ่มต้นด้วยการเขียนโครงสร้างของโปรแกรมก่อน นะครับ นั่นก็คือกำหนดตัวแปร ในที่นี้ผมขอใช้ตัวแปรคำว่า name แล้วกัน เพราะผมจะให้ใส่ชื่อนะครับ name เท่ากับ แล้วตามด้วย input แล้วก็วงเล็บเปิดปิดเพื่อใส่ข้อความนะครับ ในนี้ผมใส่ข้อความคำว่ากรุณาใส่ชื่อแล้วกัน นี่คือการใช้คำสั่ง input แต่ทีนี้ วิธีการตรวจสอบว่าโปรแกรมได้รับค่าจากเราเข้าไปแล้วหรือยัง ก็คือให้โปรแกรมมันปริ้นค่านั้นออกมานะครับ วิธีการก็คือใช้คำสั่ง print print วงเล็บ เปิดปิดนะครับ แต่ทีนี้เราจะไม่ใช้เหมือนคำสั่งที่แล้วก็คือ ใส่ตัวหนังสือออกมานะครับ ครั้งนี้จะให้ปริ้นตัวแปรออกมา แล้วก็ใส่ตัวแปร name เพราะว่า บรรทัดที่ 1 เราตั้งชื่อตัวแปร name ว่า name นะครับบรรทัดนี้ก็ใช้ตัวแบบนี้ ลองรันดู เห็นไหมครับจะขึ้นว่ากรุณาใส่ชื่อ เราลองใส่ชื่อไป เช่นผมชื่อ i enter เห็นไหมครับ ก็เป็นการรับค่า i แล้วก็แสดงผลคำว่า i แต่ทีนี้เราสามารถตกแต่งได้นะครับ เพราะว่าแบบนี้มันไม่สวยชื่อกับ ตัวอักษรมันติดกันเกินไปนะครับ เราก็มาแต่ง เป็นวรรคสักหน่อยนึง ใส่โคลอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลองรันดูใหม่ ก็น่าใส่ชื่อเห็นไหมครับ จะดูสวยขึ้น ลองใส่เข้าไป เห็นไหมครับ ก็จะดูสวยงาม สวัสดีครับ สมาชิกครูไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาพบกับ การใช้คำสั่ง การทำงานแบบวนซ้ำนะครับ ในภาษา Python นะครับ ซึ่งมีรูปแบบนะครับ รูปแบบของการใช้คำสั่งวนซ้ำก็คือใช้คำสั่ง for นะครับ ประกอบไปด้วยคำว่า for แล้วตามด้วยตัวแปร มีคำสั่งคำว่า in นะครับ แล้วก็ตามด้วย list colon แล้วถัดมาถึงจะเป็นชุดคำสั่งที่เราต้องการ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ โอเคครับ โปรแกรมเดิมของเรานะครับ ที่ใช้ในการเขียนภาษา Python ก็คือ Thonny นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะใช้คำสั่งจากเมื่อ คลิปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือคำสั่ง input นะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างตัวแปรชื่อว่า name ครับ name ตามด้วยเท่ากับ แล้วก็ input ใช้คำว่าโปรดใส่ชื่อแล้วกัน ครับ อันนี้เป็นการใช้คำสั่ง input นะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปชมรายละเอียดได้ในคลิปครั้งที่แล้วนะครับผม ทีนี้วันนี้ผมจะสร้างการรับข้อมูลสัก2ค่านะครับ เอาเป็นนามสกุลด้วยแล้วกัน surname กับ input นี่เป็นโปรดใส่นามสกุลนะครับ สองบรรทัดนี้เป็นการรับ ค่าจากคีย์บอร์ดทั้งคู่นะครับ ต่อไปบรรทัดที่ 3 เราจะเริ่มใช้คำสั่งวนซ้ำนั่นคือคำสั่ง for นะครับ เราใช้คำว่า for ตามด้วยตัวแปรผมตั้งชื่อว่า x ละกัน in แล้วก็ range แบบนี้นะครับ ซึ่งในวงเล็บนี้เราสามารถสั่งได้ว่าจะให้มันวนซ้ำกี่ครั้ง ในที่นี้ผมขอวนซ้ำสัก2ครั้งก็พอนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ภายใต้คำสั่ง for ผมใช้คำสั่ง print นะครับ ซึ่งคำสั่ง print เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่ผมอัดวิธีการใช้ คำสั่งในภาษา Python นะครับ ไปย้อนดูกันได้นะครับ print ตามด้วยตัวแปร x แล้วเอาค่าของ name มาแสดงผล อีกบรรทัดที่ 2 เราต้องเอา surname มาแสดงผลนะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม run ได้เลยครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมมันจะขึ้นถามมาว่าโปรดใส่ชื่อ ทีนี้ผมใส่ไปเลยละกัน ธีรพงศ์ Enter โปรดใส่นามสกุลนะผมนามสกุลโพพันธ์ นะครับ Enter ลงมาเห็นไหมครับ มันจะมีการใส่ชื่อนามสกุลซ้ำทั้งหมด2รอบ ทีนี้ผมต้องเปลี่ยนใหม่จากซ้ำ2รอบเป็น3รอบแล้วลองรันดูใหม่นะครับ โปรดใส่ชื่อ ชื่อ1โปรดใส่นามสกุลนามสกุล2 Enter เห็นไหมครับ มันจะมีวนซ้ำ3ครั้ง ตามที่เรากำหนด สวัสดีกันอีกครั้งนะครับกับสมาชิกครูไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา เรียนรู้กันเรื่องของการทำงานแบบมีทางเลือกในภาษา Python นะครับ หรือว่าคำสั่ง if นั่นเอง รูปแบบของคำสั่ง if นะครับ จะเริ่มต้นด้วยคำว่า if และตามด้วยเงื่อนไข ปิดท้ายด้วย colon นะครับ แล้วถึงตามด้วยชุดคำสั่งต่างๆ ที่เราต้องการ เดี๋ยวมาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะขอตั้งตัวแปรชื่อว่า x นะครับ x เท่ากับ int int ในที่นี้มันย่อมาจาก integer นะครับ แปลว่าจำนวนเต็ม ครับ ดังนั้นโปรแกรมที่เราเขียนและเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องรับค่าก็คือเป็นจำนวนเต็มเท่านั้น ถ้าเกิดใส่จำนวนจริงเข้าไปมันก็ จะแปลงให้เป็นจำนวนเต็มนะครับ ส่วนในเรื่องของ จำนวนจริงจำนวนเต็ม เราไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ครูไอทีนะครับ int แล้วตามด้วยผมจะใช้คำสั่ง input นะครับ เพื่อให้ ผู้ใช้งานโปรแกรมเนี่ยกรอก คะแนนเข้าไปนะครับ input เปิดโปรดใส่คะแนน โปรด ใส่ คะแนน แบบนี้นะครับวงเล็บ1 2 3อีกตัวหนึ่ง ต่อไปเราจะเริ่มใช้คำสั่ง if กันเลยนะครับ if ถ้า x ก็คือตัวแปรที่เราตั้งไว้เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า 50 แล้วให้โปรแกรมพิมพ์ คำว่า น้อยเกินไปนะครับ น้อยเกินไป โปรดปรับปรุง แบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง if อีกเหมือนเดิมนะครับ if x ตัวเดิม ทีนี้ถ้าเมื่อกี้น้อยแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ถ้า x มันมากกว่า 50ให้โปรแกรมมันแสดงผลคำว่า ดีมาก If อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขยังไม่จบ if x ทีนี้ x เท่ากับแล้วครับ x เท่ากับ 50 ทีนี้ลองสังเกตดูนะครับว่า เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับ 2 ตัว นั่นหมายถึงการเปรียบเทียบนะครับ เอา x มาเปรียบเทียบกับค่า 50 นะครับ เพราะ x ของเราไม่ได้มีค่าเท่ากับ 50 นะครับ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับ 2 ตัว print ถ้าได้ 50 ก็ต้อง print ว่า d โอเค เราลองรันโปรแกรมกันดูนะครับโอเคนะครับ เมื่อเรารันแล้วสังเกตว่าโปรแกรมมี การ error ผมขอเช็คมาก่อนนะครับว่า error ตรงไหน อ๋อเขาบอกว่าบรรทัดนี้นะครับ มันไม่ครบนะครับ ก็คือเครื่องหมายอัญประกาศมันหายไปผมจะทำการใส่ แล้วลองรันใหม่นะครับ โอเค ทีนี้รันได้ละ เขาบอกว่าโปรดใส่คะแนน สมมุติผมได้คะแนน 40 แล้ว enter โปรแกรมจะบอกว่าน้อยเกินไป โปรดปรับปรุง นี่ลองดูเงื่อนไขต่อไปครับ ผมลองรันใหม่สมมติผมได้คะแนน 60 แล้ว enter เห็นไหมครับว่าโปรแกรมมันจะขึ้นว่าดีมาก ตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ ลองรันใหม่อีกทีนึง ถ้าเกิดผมใส่ 50 เต็ม โปรแกรมก็จะบอกว่าดี ดังนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราเขียนโปรแกรมในไว้เมื่อสักครู่นะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของการใช้คำสั่งการทำงานแบบมีทางเลือก หรือว่า if else นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรามาเรียนรู้กันเรื่องของคำสั่ง if เพียงอย่างเดียว นะครับ วันนี้เราจะมี else เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นยังไงไปลองดูกันเลยครับ ครับและเช่นเดิมครับเราใช้โปรแกรม Thonny ในการเขียนนะครับ วันนี้ผมจะมาแสดงตัวอย่างให้ดูก็คือเป็นโปรแกรมทายเลขเป็นเกมทายเลขง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมา1ตัวแปรนะครับ นั่นคือ a เอาง่ายๆก่อนละกันนะครับ a เท่ากับ 4ผมตั้งว่า a เท่ากับ 4 นะครับ ต่อไปผมกำหนดมาแล้วว่าเกมเนี้ยถ้าผู้ใช้ตอบ 4 จะถูกต้องตอบเลขอื่นเนี่ยจะไม่ถูก ต่อไปต้องรับค่านะครับเอาเป็น b แล้วกัน b เท่ากับ int input นะครับข้างในเราใส่ว่าทายเลข 0 ถึง 9แบบนี้นะครับนี้เรารับข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องใช้คำสั่ง if แล้วครับนะครับ เพื่อเปรียบเทียบว่าเลขที่ผู้ใช้ใส่ในตัวแปร b เนี่ยเท่ากับตัวแปร a ที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับผม if a เท่ากับ b แล้วให้ print ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยคุณเก่งมากโอเค ถ้านอกเหนือจากนี้เราจะไม่ if เหมือนครั้งที่แล้วละครับ ครั้งนี้เราใช้ else เลย ถ้านอกเหนือจากตัวแปรนี้นะครับ เราจะใช้ else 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 print เสียใจด้วย คุณยังทายเลขไม่ถูกแบบนี้นะครับ โค้ดแบบนี้นะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบค่าแค่ค่าเดียว ถ้าถูกคือถูกเลย ถ้าไม่ถูกก็จะมาอยู่ในส่วนของ else ก็คือผิดนะครับ ลองรันดูนะครับนะครับว่าโปรแกรมมันจะให้เราทายเลข 0 ถึงเลข 9 สมมุติผมใส่ไป 7 enter โปรแกรมก็จะบอกว่าเสียใจด้วยคุณยังทายเลขไม่ถูก แต่ถ้าผมรันใหม่ แล้วใส่เลข 4 ไปตรงกับที่เรากำหนด โปรแกรมก็จะขึ้นว่ายินดีด้วยคุณเก่งมาก นี่แหละครับ นี่ถือเป็นเกมง่ายๆ ของการใช้คำสั่ง if else นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ คำสั่งในภาษา Python กันนะครับคำสั่งวันนี้ก็คือคำสั่ง while นะครับ รูปแบบก็คือ while ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็ปิดท้ายด้วย colon นะครับเราถึงจะมาใช้ชุดคำสั่งอื่นๆต่อนะครับ ซึ่งคำสั่ง while นะครับคือคำสั่งที่ให้โปรแกรมทำงานวนซ้ำชุดคำสั่งเดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหนนะครับ จนกว่าจะครบตามเงื่อนไข เดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ตัวอย่างของการใช้คำสั่ง while ในการเขียนโปรแกรมในวันนี้นะครับ ผมจะให้ ลองเขียนโปรแกรมนับเลขอย่างง่ายดูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนครับ ผมเอาตัวแปร i แล้วกันนะครับ i เท่ากับ int input นะครับ ให้ใส่ตัวเลขนะครับ โปรด กรอก ตัวเลข เอาวงเล็บไม่เกินดีกว่า ไม่เกิน 20 เยอะกว่านี้เดี๋ยวเครื่องค้างนะครับ โอเค อ้าวลืมไอ้นี้ ตอนนี้เราเขียนโปรแกรมรับค่าขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเริ่มใช้คำสั่ง while นะครับผม w h i l e while นะครับแล้วตามด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขที่นี้เอาตัวแปร i นะครับ ตัวแปร i เนี่ยผมให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 20 ตัวแปร i นะครับ ผมให้น้อยกว่าหรือกับ 20 เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ย ผมเกรงว่าเครื่องของผมจะค้างนะครับ แล้วปิดท้ายด้วย colon เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง print ครับ เพื่อแสดงผลออกมา print ในที่นี้ผมให้ print i แล้วก็ตามด้วยจบนะครับ ก็เท่ากับ ตัวแปรด้านบนนะครับ จบ แล้ว ให้มันแสดงผลคอมมากั้นดีกว่านะครับ จะได้ เห็น ตัวเลขชัดเจน ครับ ตามด้วย i เท่ากับ i บวก 1 โอเค โปรแกรมนี้นะครับ พอเราใส่ตัวเลขเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเลขนั้นจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ 20 พอครบ 20 แล้วโปรแกรมจะหยุดทำงาน นะครับ เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมกันดูนะครับ โปรดกรอกตัวเลขผมใส่ไป 5 แล้วกดปุ่ม Enter เห็นไหมครับว่าเมื่อเราใส่เลข 5 ไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะนับเริ่มตั้งแต่ 5 ไปจนถึง 20 นะครับ เดี๋ยวผมลองรันดูใหม่ ผมใส่ไปสัก 1 นะครับ มันก็จะรันตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 20 นี่แหละครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง while ที่มีการวนซ้ำคำสั่งเดิมๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบตามเงื่อนไข เงื่อนไขทางเลือกแบบ if else if else นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ จะเห็นว่ามี การ ใช้คำสั่ง if else ไปแล้วนะครับ ซึ่งคำสั่งนี้จะต่างกันก็คือมี else if ขึ้นมาก็คือจะมีเงื่อนไข เยอะกว่าเดิม นะครับ เป็นยังไงนั้นลองไปดูกันเลยครับ รูปแบบของคำสั่งนะครับ เริ่มต้นด้วยใช้คำสั่ง if แล้วก็เงื่อนไขที่ 1 ตามด้วย colon นะครับบรรทัดถัดมาย่อหน้านิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นชุดคำสั่งที่ 1 บรรทัดถัดไปเป็น else if ตามด้วยเงื่อนไขทางเลือกที่2 colon แล้วก็เป็นชุดคำสั่งที่ 2 แล้วก็ else if ไปเรื่อยๆเป็นชุดคำสั่งที่ 3 4 5 ไปเรื่อยๆ จนถึงคำสั่งสุดท้ายก็คือใช้ else else นะครับ อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ ต้องเป็น ตัว e พิมพ์เล็กนะครับ โอเค เราจะเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นการเขียนโปรแกรมในภาษา Python นะครับ เพื่อแจ้งราคาค่าเข้าชมละครลิง นะครับ ซึ่งมีราคาปกติเนี่ย 20 บาท นะครับ ถ้าเป็นผู้สูงอายุ จะเสียค่าเข้าชมแค่ครึ่งหนึ่งก็คือ 10 บาท ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเป็นเด็กอายุไม่เกิน 3 ขวบ ไม่ต้องเสียค่าเข้าชม พร้อมแล้วเราไปเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ครับผมเปิด IDE ขึ้นมานะครับ IDE ตัวนี้ผมใช้เป็น Thonny นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะขอสร้างตัวแปรก่อนเลยนะครับ ตัวแปรในที่นี้ผมใช้ว่า คำว่า normal แล้วกัน เพราะว่าปกติทั่วไปนะครับ normal เนี่ย อุ้ยภาษาอะไรเนี่ย Normal เนี่ยก็คือ 20 บาท นะครับ คือค่าเข้าชมปกติเลยนะครับ 20 บาท ทีนี้ผมสร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมาอีกเป็นตัวแปรอายุ age age นะครับ เท่ากับตอนนี้ผมจะให้ผู้ใช้ของผม ผู้ใช้โปรแกรมของผมนะครับ กรอกอายุเข้ามานะครับ ผมก็ age เท่ากับเป็น int ละกันเอาอายุเป็นเต็มๆเลยนะครับ ไม่ต้องจุดทศนิยมละ int วงเล็บ input แบบนี้นะครับ เพื่อจะให้ใส่อายุ วงเล็บข้างในอีกใส่คำว่า อายุ ของท่านคือ ใส่โคลอนนิดนึงเว้นวรรค Double quote อ๋อผมลืมตรงนี้นิดนึงนะครับ double quote ไม่ครบโอเค age เท่ากับ int ก็คือบอกว่า ตัวแปร age เนี่ยนะเก็บ ค่าเป็นตัวเลขนะครับโดยใส่เป็นอายุเข้ามานะครับโอเคตอนนี้เรารับค่าเสร็จละ สิ่งต่อไปเราจะต้องทำก็คือใช้คำสั่ง if มาตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ if age age ก็คือตัวแปรอายุนะครับนี่อันนี้ตัวแปรเดียวกันนะครับ if age มากกว่าหรือเท่ากับ 60 แล้ว ให้ทำอะไร ให้เอา normal นะครับเอา normal เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ normal หาร 2 ก็คือครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอายุเกิน 60 แล้วจ่ายแค่ครึ่งเดียว นะครับเป็น normal หาร 2 แล้วเราก็ print double quote ค่าเข้าชม ของท่านคือ โอเคแบบนี้ละกัน ใส่เว้นวรรคนิดนึงนะจะได้ดูสวย แบบนี้ใส่คอมมาเข้ามานะครับแล้วเอาตัวแปร normal มาแสดงผล แบบนี้ เสร็จแล้วหนึ่งเงื่อนไข นะครับ ต่อไปเป็นเงื่อนไขที่ 2 ใช้ else if ถ้า อายุ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 ก็คือ 3 ขวบนะครับ โอ้ยผมใส่เครื่องหมายผิดนะครับเป็นอันนี้ ถ้าอายุน้อยกว่าเท่ากับ 3 ขวบให้ทำอะไร ก็บอกเลย normal เท่ากับ 0 print ผมขออนุญาต copy นะครับพี่เกียรติพิมพ์ ทำไฮไลท์ copy เลย ค่าเข้าชมเท่ากับ normal โอเค บรรทัดถัดไป อันนี้เป็น else ละเป็นเงื่อนไขสุดท้ายจริงๆถ้าจด ต้องการอะไรเยอะกว่านี้นะครับเราก็ใช้ else if ต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่นี้ของผมจบละ else ก็คือนอกเหนือจากเนี้ยก็คือช่วงแต่อายุ 59 ลงมาจนถึง 4 ขวบนะครับ ก็ให้เป็น normal เท่ากับ 20 ปกติเลย นะครับก็พิมพ์ผมก๊อปดีกว่า แบบนี้ เราตอนนี้เราเขียนโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับลองกดปุ่มรันดู เซฟไว้ เห็นไหมครับ โปรแกรมก็ถามว่าอายุของท่านคือเท่าไหร่ สมมุติผมใส่ไป 67 enter เห็นไหมครับ ค่าเข้าชมก็คือ 10 บาท ผมลองรันใหม่อีกทีนะครับ อายุของผม 2 ขวบ เห็นไหมครับ ค่าเข้าชมคือ 0 รันใหม่อีก อายุ 45 เห็นไหมครับ ค่าเข้าชมก็คือ 20 บาท อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วโค้ดสามารถทำให้สั้นกว่านี้ได้นะครับ แต่นี้ที่ผมเขียนยาวๆเนี่ย จริงๆมันเว่นเว้อแต่ก็อยากให้ทำความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น นะครับ อาจจะใช้ คำสั่งอื่นๆมาช่วยนะครับ เพื่อให้โปรแกรมวนซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะใส่ตัว x ตัว a เงี้ยแล้วก็หยุดโปรแกรมก็ได้นะครับ ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ